บันทึกวิดีโอหน้าจอใน iPhone แล้วไม่ได้ยินเสียงทำยังไง แล้วปุ่มบันทึกเนี่ยอยู่ตรงไหน อธิบายครบจบในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel สำหรับใครครับที่ใช้ iPhone แล้วอยากจะอัดหน้าจอหรือว่า stream เกมหรือว่าบันทึกทำงานต่างๆครับพร้อมกับบันทึกเสียงไปด้วย หลายๆคนครับไม่รู้ว่าเปิดบันทึกเสียงตรงไหนนะฮะคลิปนี้เนี่ยผมจะอธิบายให้ครบเลย แต่หลายๆคนครับที่เพิ่งซื้อ iPhone มาหรือว่ามือใหม่นะครับสำหรับการใช้ iPhone เนาะเวลาเราปัดหน้าจอลงมาตรงนี้ครับไม่มีไอคอนการบันทึกวิดีโอหน้าจอ แล้วมันอยู่ตรงไหนเปิดยังไง เดี๋ยวผมพาไปเปิดกันครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เรากดไปที่การตั้งค่าครับ และให้เราครับทำการเลื่อนลงมาครับ ดูตรงที่ศูนย์ควบคุมครับ กดไปเลย หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาหาการบันทึกหน้าจอครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ กดบวกครับ การบันทึกหน้าจอครับก็จะถูกมาไว้ด้านบนตรงนี้แล้วนะฮะ หลังจากนั้นให้เราปัดแอปทิ้งไปเลยครับปึ๊บ วิธีการครับก็คือให้เราเนี่ยดึงหน้าจอลงมาแค่นี้นะครับไอคอนการบันทึกวิดีโอหน้าจอก็จะอยู่ตรงนี้แล้ว แต่สำหรับใครครับที่ใช้เป็นรุ่นสแกนนิ้วหรือว่ารุ่น Touch ไอ ดี เนี่ยให้เราปัดหน้าจอขึ้นไปครับไอคอนตรงนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าเรากดบันทึกไปเลยเนี่ยเราสามารถอัดแค่หน้าจอได้อย่างเดียวครับ แต่ไม่สามารถบันทึกเสียงได้ด้วย วิธีการครับที่เราจะใช้ไมโครโฟนเนี่ยให้เราทำการกดค้างที่ไอคอนการบันทึกวิดีโออย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยมันจะเป็นสีอย่างนี้ฮะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะใช้ไมโครโฟนให้เรากดไมโครโฟนให้กลายเป็นสีแดงก่อนครับ เมื่อไมโครโฟนเป็นสีแดงอย่างนี้แล้ว ให้เราทำการกดเริ่มบันทึกหน้าจอได้เลยครับปึ๊บ นี่เราก็ทดสอบดูครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J nine Channel อยากจะได้มือถือตรงมาที่ J nine ทุกสาขา เมื่อเราพูดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกดหยุดได้เลยครับ วิธีการหยุดก็คือกดไปที่สีแดงด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็กดหยุดตรงนี้ครับ และนี่คือวิดีโอที่ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J nine Channel อยากจะได้มือถือตรงมาที่ J nine ทุกสาขา เมื่อเรา
นี่ เราก็สามารถที่จะได้ทั้งวิดีโอทั้งภาพและก็เสียงได้มาครบจบเลยนั่นเองครับ ส่วนใครที่จะเอาไปไว้ใช้บันทึกวิดีโอหน้าจอในขณะที่วิดีโอคอลกับแฟน หรือว่าขณะที่คุยสนทนาอยู่ครับ ตรงนี้ไม่สามารถทำได้นั่นเองครับ เนื่องจากเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนั่นเองครับ iPhone ไม่อนุญาตให้ใช้งานฟังก์ชันตรงนี้ได้นั่นเองครับ ก็เพื่อนๆลองแล้วได้ผลเป็นยังไง สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้ครับ ที่ด้านล่างใต้คลิปเลย สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่ง แนะนำตรงมาที่ J nine ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line at J nine Phone Facebook J nine Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
J ไนน์ เรารับประกัน ห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย